เปลี่ยนแนวกันหน่อยครับ วันนี้พามาชม Isuzu D-Max รถกระบะต้องบอกว่าเป็นสุดยอดประหยัดน้ำมันกระบะทำเงิน แต่วันนี้ผมพามาชมสุดสวยของผมที่อยู่ด้านข้างนะครับ ISUZU D-MAX Super Platinum ไปดูกันว่าคันนี้ราคา สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท คุ้มค่าคุ้มราคาแค่ไหนเดี๋ยวไปดูกันครับ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับที่ติดตามนะครับแฟนเพจ Facebook มงคลคาร์เซ็นเตอร์หรือว่าทางช่องทาง YouTube นี้ก็แล้วแต่นะครับ วันนี้ผมนะเป็นต่อขออนุญาตมานำเสนอรถยนต์น่าใช้อีกหนึ่งคันนะครับ วันนี้เปลี่ยนแนวกันหน่อยนะครับ พามาชมรถกระบะนะครับทำเงินนะฮะยกสูงแล้วกันนะครับคันนี้ที่อยู่ด้านข้างของผมแอบไปเห็นนะครับด้านหลังเห็นจอดอยู่แล้วนะครับยังไม่มีใครนำเสนอเลยก็เลยขออนุญาตนิดนึงเอาพามานำเสนอกันหน่อยกับสีพิเศษแบบนี้นะครับก่อนหน้านี้เคยมีมิวเซเว่นนะครับคันหนึ่งที่สีแบบนี้นะครับขายไปแล้วนะครับวันนี้ได้มาอีกคันหนึ่งที่เป็นกระบะนะครับ หลายหลายท่านนะเคยถามผมว่ามีกระบะที่แบบว่า สวยๆนะครับราคาไม่แพงมากนะครับแล้วก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นรถตลาดนี่แหละนะครับผมสักคันไหมผมเลยไปเจอคันนี้มานะครับอย่างที่บอกต้นคลิปไปแล้ว สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ซึ่งแน่นอนนะครับว่าราคานี้นะครับโดยปกติถ้าเป็นกระบะเนี่ยนะครับแน่นอนราคาสูงอยู่แล้วถ้าไปเทียบกับรถเก๋งเองนะครับ สามแสนห้าหมื่น อาจจะได้ปีใหม่ๆหรือว่ารถสวยๆก็ว่ากันไปนะแต่สำหรับรถกระบะผมบอกเลยราคา สามแสนห้าหมื่น บาทเนี่ยได้สวยๆแบบนี้ค่อนข้างยากนะครับวันนี้ผมพามาชม เริ่มกันที่หน้าตานะครับโอเคในเรื่องของบอดี้ก็คุ้นหน้าคุ้นตากันพอสมควรสำหรับ Isuzu D-Max โฉมนี้นะครับซึ่งนะฮะตัวแรกๆของ Isuzu D-Max เลยเนี่ยเอาพูดถึง D-Max กันก่อน D-Max ยุคแรกๆก็ประมาณปี สองพันสาม สองพันสี่ นะครับที่ยังไม่ใช่ Common Rail ปรับเปลี่ยนนะฮะในเรื่องของ Common Rail ในปี สองพันห้า สองพันห้า ปุ๊บ สองพันหก ก็ยังเป็น หน้าตัวเดิมอยู่เขาเรียกว่าไฟกลมๆหน่อยนะครับแล้วปรับเปลี่ยนเป็นไฟแหลมในปี สองพันเจ็ด สองพันแปด เปลี่ยนเป็น Gold Series นะครับปี สองพันเก้า เป็นแพลตินัมแล้วก็ปลายปี สองพันเก้า เป็น Super Platinum และปี สองพันสิบ หรือ สิบเอ็ด ก็จะเป็นไทเทเนียมและก็ Super Titanium เพราะฉะนั้นเองนะครับตัวนี้ก็อยู่ประมาณไปปลายยุคของเขาแล้วนั่นหมายถึงว่าได้รับการพัฒนามาจนถึงว่าเป็น รถที่เขาเรียกว่าปรับเปลี่ยนมาหมดแล้วอะไรที่มีปัญหาเรื่องยุคแรกๆใครที่ใช้ Isuzu นะครับก็จะ ทราบดีนะฮะว่า common rail ตัวแรกของเขาไม่ว่าจะกินน้ำมันเครื่องมีควันขาวหรือน้ำหายอะไรก็แล้วแต่นั่นคือปัญหาในยุคแรก Isuzu ก็ปรับเปลี่ยนนะครับแล้วก็พัฒนามาเรื่อยๆแต่ยังคงความในเรื่องของการประหยัดน้ำมันที่เป็นเอกลักษณ์ของเขาอยู่แล้วนะคันนี้เดี๋ยวพาดูรอบคันดีกว่าไม่พูดเยอะเพราะว่าหน้าตามันเจอกันบ่อยแล้วนะครับมีซุ้มล้อนะครับยางตัวนี้ปี สองพันสิบแปด นะเป็นดันลอปมาให้นะครับแล้วก็สวยเลยนะครับผมว่าลายของ Isuzu จากโรงงานเดิมๆแบบนี้สวยดีเป็นหกก้านแบบนี้นะครับด้านข้างนะฮะ เพิ่มเติมก็คือมีคำว่า Highlander แต่ผมจำไม่ได้ว่า Highlander ตัวนี้สีแดงตัวถ้าผมจำไม่ผิดตัวมากับรถจะเป็นสีโครเมียมแต่ตัวนี้เจ้าของเดิมน่าจะไปแต่งเพิ่มเป็นติดเขาเรียกว่าติดโลโก้เพิ่มดีกว่านะครับไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้าง ครอบไฟเลี้ยวครอบกระจกมองข้างเป็นโครเมียมอะไรก็แล้วแต่เนี่ยผมมองว่ายุคนั้นนะยุคนั้นถือว่าเป็น ไม่มี ในทุกค่ายต้องบอกอย่างนี้นะครับออปชันพวกนี้จะไปอยู่ในรถเก๋งซะส่วนใหญ่นะครับในส่วนของมือเปิดอะไรต่างๆมีครอบโครเมียมมาให้นะครับ ด้านข้างนะครับด้านข้างของ Isuzu โฉมนี้นะครับผมชอบเล่นลายตรงนี้แหละนะครับในยุคนั้นหลายๆค่ายไม่มีเล่นเขาเรียกว่าเป็นติดเขาเรียกว่าติดตัวเนี้ยนะครับกันกระแทกหรือว่า แต่งมาเพิ่มแล้วกันนะครับผมถือว่าการกระแทกก็ไม่ได้มากเท่าไหร่หรอกแต่ดูมีความสวยงามดีนะครับแล้วก็บันไดที่บันไดข้างที่ดูขนาดใหญ่นะครับ จริงๆผมว่าถ้าเป็นยุคใหม่ๆอย่าง มิว X ทุกวันนี้นะที่ไม่ใช่แบบเรียบๆเลยใส่แบบนี้สวย แต่พอดี เขาทำเป็นแบบใหม่ในยุคใหม่ๆนะเพราะฉะนั้นผมว่าอย่างเงี้ยสวยกว่านะโอเคมาดูด้านหลังกันหน่อยนะครับด้านหลังก็มีคำว่า D-Max Space Cab นะครับก็บอกว่าตัวเนี้ยคือตัวแคปของเขานะครับนะแล้วก็ ขยับมาด้านหลังก็จะมีไฟท้ายนะครับที่สมัยนั้นก็เป็นหลอดไส้นะครับที่ดูแลง่ายเปลี่ยนง่ายราคาไม่แพงนะครับ ครอบไฟท้ายมีมาให้นะครับแล้วก็สิ่งที่แตกต่างเพิ่มเติมก็คือตัวนี้นะครับฟืบมาให้เลยยาวมาให้เลยตัวนี้เป็นตกแต่งจากโรงงานนะถ้าผมจำไม่ผิดนะตัวนี้มีกล้องมองหลังมาให้จากโรงงานนะครับสมัยก่อนนะครับอาจจะไม่ได้ซ่อนอะไรกันเยอะแยะเหมือนกับกล้องอะไรสักอย่างไปแปะไว้เลยที่ฝาท้ายนะครับอย่างนี้เลยนะครับเอาแบบดิบๆอย่างนี้เลยนะครับเพราะว่าการออกแบบของยุคนั้นนะฮะไม่ได้ผลิตในรายการผลิตไม่ได้ออกแบบ ชิ้นงานมาเพื่อรองรับอุปกรณ์ตกแต่งเพิ่มเติมก็เลยเหมือนกับเอากล้องมาติดเพิ่มเติมประมาณนี้นะครับอ่ะบันไดหลังก็ประมาณนี้นะครับมีคำว่า สองจุดห้า ดี ไอ ดี ไอ เทค นะครับต้องบอกว่า i-Tech ก็คือเครื่องยนต์ Common Rail ของทาง Isuzu นั่นเองนะครับโอเค ดูรอบคันกันแล้วผมชอบสีนี้จริงๆนะฮะหลายท่านก็อาจจะไม่เห็นบ่อยในท้องถนนนะส่วนใหญ่ก็จะมีสีบอลสีดำสีขาวก็ว่าไปสีขาวถ้าขาวน่าจะเป็นตัวเตี้ยตัว standard ของเขาเลยแหละตัวเตี้ยตัวธรรมดาสุดๆเลยยุคนั้นนะครับแต่ถ้าเป็นตัวสูงจะเป็นขาวมุกแบบนี้นะครับสวยจริงๆนะภายในหุ้มหนังมาเรียบร้อยนะครับสำหรับใครที่ กังวลเรื่อง กำมะหยี่ดักฝุ่นนะครับตัวนี้เป็นเบาะหนังมาให้เรียบร้อยนะครับภายในสวย ดูแลดีนะคันนี้เลขไมล์ประมาณ สองแสน นิดๆเดี๋ยวผมพาดูแต่ให้ดูรอบคันแล้วก็ภายนอกกันหน่อยนะครับสำหรับรถสีขาวภายในสีดำนะฮะตัดกันแบบสปอร์ตลงตัวนะโอเคไปดูภายในกันนะครับ โอเคประมาณนี้ขออนุญาตสตาร์ทให้ดูสตาร์ทให้ดูนิดนึง เครื่องยนต์เนี่ยนะฮะค่อนข้างที่จะ smooth อยู่นะ เปลี่ยนเป็นจอ Android มาแล้วนี่เปลี่ยนเป็นจอ Android มาแล้วนะ ก็ ถือว่ายุคนั้นนะสมัยนั้นจออะไรต่างๆยังไม่แพร่หลายมากสมัยนั้นส่วนใหญ่ก็จะเป็นจออ่าเป็นสองดินเป็นเครื่องเล่นสองดินแบบใส่เทป นะยุคของ Isuzu ช่องข้างล่างก็จะเป็นช่องเก็บของประมาณนี้นะครับแต่ตัวนี้เปลี่ยนเป็นจอเรียบร้อยแล้วนะครับ มีที่ปรับ อุณหภูมิอะไรต่างๆก็ค่อนข้างที่จะใช้ง่ายนะครับมีช่องเก็บเหรียญให้นะครับอืมตัวนี้ยังอยู่ส่วนใหญ่ไม่อยู่แล้วนะเพราะว่าถอดออกเพื่อเสียบอ่า ยู เอส บี นะครับหรือว่าเป็นอ่า power outlet เอาไว้ต่อกล้องต่ออะไรมันจะไม่ค่อยอยู่กันนะครับคันนี้มีที่วางแก้วนะครับ อุ้ย <laughs> ชนกล้องรุ่นล่าสุด อ่าที่เก็บของของ Isuzu เขาเป็นสองชั้นแบบนี้นะครับ ใช้ได้นะที่เก็บ ใส่บัตรอะไรแล้วแต่ ช่องเก็บแว่นตาขนาดใหญ่ และ ไฟขนาดใหญ่ผมชอบตัวนี้สว่างมากนะครับในห้องโดยสารที่นะครับ อ่าเป็นแคปก็แล้วแต่เขายังให้ไฟมา สองจุดบางรุ่นที่เป็น รถเก๋งใหญ่กว่านี้อีกแต่ให้ไฟมาอันเดียวไอ้เนี่ยอันนี้ให้ไฟมาสองจุดเห็นไหมข้างหลังเป็น แอล อี ดี ด้วยเออดีดีดีอ้าวลืมตัวนี้นะครับ เลขไมล์อ่ะให้ดูเลขไมล์หน่อย สองแสนสามหมื่น กิโลนะโดยประมาณนะครับ สองแสนสามหมื่น กิโลรถปี สองพันเก้า นะครับเฉลี่ยก็ปีละ สองหมื่น กิโลโดยประมาณ สองหมื่น นิดๆนะฮะก็ถือว่าใช้งานน้อยนะครับใช้งานปกติเลยไม่ได้ถือว่าเยอะมากสำหรับรถกระบะนะครับโอเคภายในก็จะประมาณนี้ผมชอบนะเนื่องจากว่า เวลาที่เป็นแพลตินัมแล้วเนี่ยพวกเนี้ยเขาจะเป็นสีโครเมียมนะครอบตรงเนี้ยเขาจะเป็นสีโครเมียมทำให้ดูเขาเรียกว่า ดูดู เป็นยุคมิลเลนเนียมขึ้นมานะครับเนี่ยพวกเนี้ยเป็นโครเมียมหมดเลยเดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันหน่อยนะครับ เจ้าของเดิมถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นรับราชการครูนะนะครับท่านมาเปลี่ยนเอา Fortuner กับผมไปนะก็ถือว่า อัปเกรดอัปเกรดนะจากกระบะก็ใช้ พี พี วี อย่างนี้นะโอเคดูห้องเครื่องกันหน่อยนะครับสำหรับตัวนี้ก็คือนะอย่างที่บอกครับเป็นเครื่องยนต์ i-Tech นะครับ สองจุดห้า ก็เครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซี สามารถเขาเรียกว่าเป็นเอกลักษณ์ของ Isuzu ก็คือเรื่องของ การประหยัดน้ำมันนะครับใครที่ใช้ Isuzu อยู่เนี่ยแน่นอนนะฮะมั่นใจในเรื่องของอัตราการสิ้นเปลืองบริโภคน้ำมันในค่อนข้างน้อยนะครับเนี่ยความเดิมนะนะครับนี่ น็อตไม่ขยับบุ้ยดนปานี่น็อตบติงเลยไหม นะครับน็อตไม่ขยับเลยนะฮะเห็นไหมสีต่างๆ แผ่นกันความร้อนนะครับเดิมๆจากโรงงานนะฮะอาจจะมีสภาพที่นิดหน่อยนะครับตามอายุการใช้งานนะแต่ผมมองว่ายังถือว่านะยังดูดีพอสมควรนะครับสติกเกอร์บาร์โค้ดอะไรต่างๆยังอยู่ครบนะครับ ซับด้านในนะครับซับเครื่องตัวด้านในที่เป็นเหมือนกับแผ่นกันความร้อนเนี่ยนะฮะยังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์เช่นเดียวกันนั่นหมายถึงว่าเจ้าของเดิมดูแลในเรื่องของห้องเครื่องเนี่ยนะครับไม่ได้เอาฉีดล้างอะไรมากมากมายทำให้ไม่ไม่ไม่เปื่อยไม่ขาดอย่างนี้ดีกว่านะ โอเคอู้สวยคันนี้คันหน้าเดิมเพจเดิมนะฮะเพจเดิมต้องสองสีแบบนี้นะครับแต้มสีชมพูไว้ฝั่งหนึ่งนะครับแล้วก็ฝั่งหนึ่งก็จะเป็น หมุดนะครับรีเวทธรรมดาประมาณนี้นะครับแก้มเหมือนเดิมทุกอย่างนี่มีสติกเกอร์ยังอยู่เลยนะครับ อ่ะย้ำราคากันอีกรอบ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทใครที่มองหารถกระบะนะครับไว้ใช้งานสักคันหนึ่งนะครับสำหรับ Isuzu อ่าไม่ว่าจะเป็น Isuzu Toyota หรืออะไรก็แล้วแต่นะสำหรับผมในส่วนตัวผมมองว่าเป็นรถตลาดที่หลายๆคนนะฮะซื้อมาขายต่อราคาไม่ตกอะไรหาง่ายอะไรประมาณนี้นะครับในราคา สามแสน กว่าบาทเนี่ยตัวนี้เป็นตัวเลือกหนึ่งผมชอบสีของคันนี้มากเลยนะครับเป็นสีขาวมุกที่ออกนวลๆเหลืองๆหน่อยนะจริงๆผมนะผมอยากให้ มิว เอ็กซ์ ตัวใหม่นะตัว ตัวที่ยังไม่ใช่ตัว พลิกโลกนะตัวก่อนหน้านี้อยากเอาสีนี้ไปใส่ เพราะมันจะดูสวยมากนะครับแต่ไม่เป็นไรก็ถือว่าเป็นสีหายากแล้วกันนะครับโอเคฝากเบอร์โทรไว้หน่อยใครที่สนใจนะ ศูนย์ เก้า ศูนย์ ห้า สอง หนึ่ง สี่ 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 ศูนย์ เก้า ศูนย์ ห้า สอง หนึ่ง สี่ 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 นะครับใครที่สนใจรถยนต์คันนี้หรือคันอื่นก็แล้วแต่นะครับเดี๋ยว add Line เข้ามานะครับเบอร์นี้ผมเป็น ไอ ดี ไลน์ด้วยเลยนะครับหรือสนใจคันอื่นหรือเงื่อนไขต่างๆในการออกรถสอบถามเข้ามาได้แล้วกันนะครับวันนี้นะฮะอาจจะเสียงดังนิดนึงนะครับด้านข้างบริษัทมีการก่อสร้างนะครับก็ถือว่าติดตามกันเรื่อยๆนะครับขอบคุณทุกกำลังใจนะครับที่เป็นห่วงมงคลคาร์เซ็นเตอร์นะนะครับอาจจะผ่านสถานการณ์มาหลากหลายนะครับก็เป็นบทเรียนที่เราต้องเรียนรู้แล้วก็ปรับปรุงนะครับให้ดีขึ้นก็ขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามรับชมแล้วก็เป็นกำลังใจให้กันมาตลอดนะครับวันนี้ผมเป็นต่อขออนุญาตลาไปก่อนนะมีรถอะไรที่น่าสนใจผมจะพามาชมอีกทีหนึ่งวันนี้ไปแล้วนะครับสวัสดีครับ